วันนี้เรามีมือถือมาแนะนำสำหรับใครที่มีงบประมาณไม่เกิน 1,500 บาท ขอแนะนำกับมือถือตัวนี้เลย บอกเลยว่านี่คือรีวิวที่คุณต้องดู อย่าเพิ่งซื้อถ้าคุณยังไม่ได้ดูรีวิวของเรา
สวัสดีครับ พบกับบอม NTK Review นะครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดกล่อง OVANA V4 เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่านี่เจ้า OVANA V4 ตัวนี้นะครับ ในกล่องนี้เขามีอะไรมาให้บ้าง นี่เปิดมาปุ๊บเราก็จะมาเจอกับตัวเครื่องที่เขาใส่ถุงพลาสติกมาสวยๆเลยนะ นี่ถือว่าเบา แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็คือแบบกล้องนะ แล้วก็ปุ่มด้านข้างมีด้านขวาด้านเดียวเลย พอร์ตต่างๆเนี่ยก็มาอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ ก็จะมีพอร์ตชาร์จนะครับ พอร์ตสายชาร์จเป็น USB แล้วก็มีไมค์นะ มีแจ็คเสียบหูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันต่อว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แกะออกมาปุ๊บเราก็จะเจอคู่มือใช้งานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ เขาก็มีสายชาร์จมาให้นะครับ เป็นสายชาร์จ USB นะครับ แล้วก็หูฟังเขาก็มีมาให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ของสายชาร์จนะครับ ทุกอย่างเป็นสีขาวสวยงามมากนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีแบตมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ แล้ว นี่ที่สำคัญเขามีเคสมาให้ด้วยนะครับ ก็มีเคสใสซิลิโคนอย่างดีเลย โอ้นิ่มๆนะครับ แล้วก็มีขอบเนี่ยมีการกระแทกให้ด้วยนะ โอ้อันเนี้ย โอเคเลย เพราะว่าเขามีฟิล์มกันรอยมาให้ด้วย นะครับ ก็สามารถเอาไปติดเองได้เลย ถือว่าซื้อก็ถือว่าครบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสเปคต่างๆ สีสันของเจ้า OVANA V4 A92 ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ OVANA V4 A92 ตัวนี้เขาให้มา 3 สีด้วยกันนะครับ ก็มีสีฟ้านะครับ แล้วก็มีสีน้ำเงินเขียวที่เป็นแบบ two-tone นะครับ แล้วก็มีสีน้ำเงินม่วงที่เป็นแบบ two-tone เช่นกัน ส่วน texture ข้างหลังของฝาหลังเขาเนี่ยก็เป็นดีไซน์แบบ diamond นะครับ แบบเพชรอะ มันก็จะแบบวิบวับวิบวับแบบนี้ก็จะตอบโจทย์เลย แล้วก็ส่วนดีไซน์ต่างๆเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้ดีกว่า ส่วนดีไซน์ต่างๆ ด้านข้างมีปุ่มกด มีปุ่ม power นะครับ ข้างล่างอย่างที่บอกไปก็มีพอร์ตต่างๆ หน้าจอของเขาเนี่ย 5.5 นิ้วนะครับ เป็นแบบ HD ก็ดูหนังฟังเพลงเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ถือว่าโอเคเลยเล่นได้ ส่วนกล้องหน้าที่เขาให้มานะครับ ก็มีขนาด 5 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าให้เยอะนะสำหรับกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้มาที่ 13 ล้านพิกเซล บ้าบอ โทรศัพท์ขนาดนี้ให้มา 13 ล้านพิกเซล คุณพระคุณเจ้า อะไรจะเบอร์นั้นนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ราคา 1,500 บาทเนี่ยมีทอนนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคนะครับ เจ้า OVANA V4 ตัวนี้เขามากับระบบปฏิบัติการ Android 8.1 นะครับ เขามาพร้อมกับ RAM 3 ROM 32 สามารถเพิ่มความจำได้มากถึง 64 จิกกันเลยทีเดียว เจ้า OVANA V4 ตัวนี้สามารถรองรับการใช้งานได้ถึง 2 ซิม ก็คือ Dual SIM เลย ส่วนลูกเล่นที่เขาให้มาเนี่ยเด็ดๆเลย เขาให้มาเลยเขาโชว์มาเนี่ยหน้ากล่องเลย เขาบอกว่าไอ้เจ้า OVANA V4 ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันมีระบบสแกนลายนิ้วมือกับระบบสแกนใบหน้ามาให้นะครับ ส่วนการเล่นเกม มันก็นิดนึง มันก็แบบอาจจะแบบว่าไม่ได้หวือหวามากมาย แต่ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ เจ้า OVANA V4 ตัวนี้เขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2,800 มิลลิแอมป์การใช้งานทั่วๆไปนะครับ เขาสามารถรองรับแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG หรือ YouTube นะครับ ก็สามารถดูวิดีโอได้ลื่นไหลไม่กระตุกนะครับ สรุปเลยนะครับสำหรับเจ้ามือถือ OVANA V4 A92 ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะกับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ การเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ หรือว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทาง LINE หรือทาง Facebook ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ